พระพุทธองค์ ท่านเข้าถึงและทรงอยู่กับความว่างมาก่อนการตรัสรู้ตั้งนานแล้ว ความว่างที่ท่านทรงอยู่เป็นความว่างของอรูปฌาน ชั้นอากิญจัญญายตนะ สมาบัติ 7 และท่านเองยังสามารถเข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ สมาบัติ 8 เมื่อครั้งที่พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่ตามลำพังพระองค์ยังสามารถทำจิตให้เป็นธรรมเอกผุดขึ้น ส่งผลให้อนุสัยแห่งกามและปฏิฆะเหือดแห้งหมดสิ้น มีจิตตั้งมั่นอยู่ในภูมิของอนาคามีก่อนถึงคืนตรัสรู้ และการเข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะนี้เอง ที่ทำให้พระองค์ได้เห็นถึงความว่างอีกหนึ่งความว่าง ซึ่งซ้อนอยู่หลังความว่างของอรูปฌาน แต่ไม่สามารถทรงอยู่กับความว่างที่สองได้นาน เพราะเมื่อหมดเหตุจิตก็ถอยออกมาอยู่กับความว่างของอรูปฌานตามเดิม แต่ครั้นถึงคืนตรัสรู้ พระองค์ได้ทำลายความว่างของอรูปฌานด้วยการปล่อยวาง จนจิตดิ่งลึกลง ทำให้บุพเพนิวาสานุสติญาณและจุตูปปาตญาณเกิดขึ้นเอง ครั้นเมื่อฟ้าสาง ความว่างของอรูปฌานซึ่งเป็นตัวอวิชชาในภายหลังพลันหลุดออกไปด้วยความไม่ถือมั่น ความว่างที่สองซึ่งเป็นความว่างอันประณีตซ้อนอยู่ในที่แห่งเดียวกันได้ปรากฏขึ้นแทนที่ จึงเป็นขณะแห่งการตรัสรู้ของพระองค์ จากวันที่ตรัสรู้จวบจนถึงวันดับขันธปรินิพพานพระองค์ทรงอยู่กับความว่างที่สองหรือเรียกว่านิพพานมาตลอดเวลา